สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมก็พยายามจะเชื่อมโยงเหตุการณ์สถานการณ์ในจุดต่างๆของโลกนะครับ ซึ่งมันกระจายตัวอยู่ แต่ในที่สุดผมเชื่อว่านะเมื่อสงครามใหญ่มาถึงหรือจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยจุดต่างๆเหล่านี้จะมีความเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายได้แบ่งข้างแบ่งขั้วกันแล้วก็จ้องกันอยู่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับในประเด็นไต้หวัน แผนการลับไต้หวันของจีนถูกเปิดเผยหรือไม่นะครับ สีอาจจะก้าวเส้นทางนี้ที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสหรัฐหรือไม่ ภัยคุกคามการบุกรุกรานไต้หวันของจีนเป็นเพียงแค่หนึ่งม่านควันหรือไม่ จีนระมัดระวังตัวนะครับของความขัดแย้งโดยตรงกับสหรัฐถ้าหากพวกเขาบุกรุกรานไต้หวันหรือไม่ ทำไมการปิดกั้นและไม่บุกรุกรานอาจจะเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่แท้จริงของจีน จีนนะครับในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมได้ดำเนินการซ้อมรบทางการทหารนะครับ เรียกว่าดาบร่วม สองพันยี่สิบสี่ บี ใกล้ไต้หวัน การซ้อมรบนั้นนะครับได้เสริมความเข้มแข็งการปฏิญาณของจีนของปักกิ่งนะครับที่จะใช้กำลังถ้าหากมีความจำเป็นเพื่อที่จะกดดันไต้หวัน ตามข้อมูลจีนนะครับการซ้อมรบนั้นได้เป็นปฏิญาณหนึ่งต่อการกล่าวต่างๆก่อนหน้านี้นะครับของประธานาธิบดีไต้หวัน อย่างไรก็ตามนะครับบางรายงานกล่าวอ้างว่าบรรดาภัยคุกคามต่างๆของจีนเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งของม่านควันนะครับยุทธศาสตร์ไต้หวันที่แท้จริงของจีนได้ถูกเปิดเผยหรือไม่ บรรดาผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าจีนนะครับอาจจะมองเพื่อที่จะปิดกั้นไต้หวันมากกว่าการบุกรุกรานเกาะแห่งนั้น หนึ่งการบุกรุกรานอาจจะเป็นหนึ่งการเดิมพันทั้งหมดหรือไม่มีอะไรเลยซึ่งอาจจะล้มเหลวถ้าหากสหรัฐเนี่ยปกป้องไต้หวัน การปิดกั้นเนี่ยเป็นหนึ่งการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นซึ่งสามารถผ่อนให้หลวมนะครับหรือเพิ่มความเข้มข้นรุนแรง ที่นะครับมันขึ้นอยู่กับนะเหตุการณ์นะที่เวลาจริง จีนนะครับยังสามารถปรับเทียบการโต้ตอบของพวกเขาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าไต้หวันและเหล่าพันธมิตรของพวกเขา โต้ตอบอย่างไร หนึ่งการปิดกั้นของจีนนะครับปล่อยทางเปิดโอกาสความเป็นไปได้ของไต้หวันที่จะทำการยอมจำนนต่อความมุ่งหมายตั้งใจของปักกิ่ง หนึ่งการบุกรุกรานดูเหมือนนะว่ามันมีความเป็นได้มากที่สุดที่จะ นำจีนนะครับเข้าสู่ความขัดแย้งโดยตรงกับกองทัพที่น่าเกรงขามของสหรัฐนะไต้หวันอยู่บนความอ่อนแอเปราะบางมากขึ้นต่อหนึ่งการปิดกั้นนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับการค้า นานาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศที่นี่นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะจากทางนักวิเคราะห์นะว่าเอ้จริงๆแล้วจีนอาจจะไม่ต้องการบุกรุกรานไต้หวันหรอกแค่ต้องการปิดกั้นเฉยๆแค่ปิดกั้นเนี่ยไต้หวันก็สะเทือนแล้วนะครับเหตุผลที่ไม่ต้องการบุกรุกรานไต้หวันเพราะว่าจะเป็นข้ออ้างที่สหรัฐจะเข้ามาช่วยปกป้องไต้หวันและเกิดการปะทะเป็นความขัดแย้งสงครามตรงกับจีนซึ่งจีนไม่ต้องการนั่นเองแต่ เนื่องจากว่าจีนประกาศว่าไต้หวันเนี่ยเป็นแผ่นดินของจีนนะครับเป็นอาณาเขตของจีนเพราะฉะนั้นการปิดล้อมของจีนแล้วสหรัฐเข้ามาช่วยเนี่ยเกิดการรบกันเนี่ยจีนถือว่าเป็นการป้องกันประเทศนะก็จะรบกับสหรัฐได้อย่างเต็มที่นั่นเองแต่เกิดการบุกรุกรานของจีนต่อไต้หวันเนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยมองว่าจีนนะครับก้าวร้าวแล้วก็สหรัฐเข้ามาปกป้องเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเกมอันนี้นะครับต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ